ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหมเอ่ย test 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 ครับ ถ้าเสียงมีปัญหาบอกนะ ครับผม หรือถ้าเสียงเบาไปนะครับ เร่งเสียงได้นะครับผม โอเค วันนี้เราออกกำลังกายนะครับ Total Body Workout วันจันทร์นะครับผม เราให้เวลาอีก 1 นาทีนะครับสำหรับทุกคน ที่ ออกกำลังกายวันนี้มี 4 ท่าเหมือนเดิมนะครับ 4 ท่า 5 เซตนะครับผม วันนี้มีท่า plank sit up นะครับผม และท่า lunges นะครับ lunges เสร็จนะครับผม เราจะปิดท้ายกันด้วยท่า V sit นะครับ วันนี้ 4 ท่านะครับ ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าจับเวลานะครับ ดังนั้นโค้ชเลยเอานาฬิกามาด้วยนะครับผมสำหรับจับเวลานั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเปิดนาฬิกาก่อนนะครับ โอเคมานะครับโค้ชวางไว้เผื่อได้หยิบใช้นะครับ เรามาวอร์มกันก่อน หายใจเข้า หายใจออกแตะพื้นด้านล่างครับ ขึ้นมาครับ ดันสะโพกไปด้านหน้าครับ โน้มตัวไปด้านข้าง สลับข้างครับ กดท้ายทอยลงมา ดันคางขึ้นไปครับ ยืดหัวไหล่กันสักหน่อย วันนี้ warming up แบบช้านะครับ สลับข้างครับ โอเค ต่อไปเปิดขาออกไปด้านข้างนะครับ สไลด์ไปด้านข้างนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ยืดขาด้านใน โอเค ต่อไปดันสะโพกไปข้างหน้า โอเค วันนี้เราเริ่มด้วยท่า plank นะครับ elbow plank วันนี้นะครับผม มา เราจะ elbow plank นะครับ วันนี้มีท่าทำ elbow plank เนี่ยเป็นท่าเดียวที่ทำ1นาทีนะครับ แต่ V sit เราทำ45 วินาทีนั่นเองนะครับ มา โค้ชฟอนจะใช้นาฬิกาจับเวลาและจะบอกทุกคนทุกๆ 10 วินาทีนะครับ เราจะทำ4ท่าก่อนแล้วเราจะค่อยทำเป็น 1 เซตนะครับทำ4ท่าแล้วค่อยพักเนาะโอเค ถ้าทุกคนพร้อมมาแล้วอยู่บนบอร์ดของตัวเองครับ เดี๋ยวโค้ชโฟนบอกเวลาว่าเริ่มเมื่อไหร่และพักเมื่อไหร่นะครับ โค้ชจะให้เวลาเตรียมตัว 10 วินาทีแล้วเราค่อยเริ่มกัน elbow plank คือใช้ศอกนะครับ เราจะเริ่มในอีก 5 4 3 2 1 เริ่มครับ ท่านี้ 1 นาทีนะครับ อีกท่าจะเป็น 45 วินาที 10 วินาทีผ่านไปครับ เกร็งลำตัว เกร็งลำตัว ท่านี้เป็นท่าวอร์มนะครับ ไม่ยากเกิน ไม่ยากเกิน ท่าที่ 2 เป็นท่า sit up นะครับ sit up แค่ 20 ครั้งเท่านั้นเอง อีก30วินาทีครับ หายใจตลอดหายใจตลอด ขออภัยนะครับวันนี้นับผิดมันต้องเป็น4เซตนะครับ อีก20วินาทีเท่านั้นเองครับ ไปด้วยกันไปด้วยกันอีก15วิ เก่งลำตัวไว้เก่งลำตัวไว้ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากอีก8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา โอ้เสียงปลุกน่ารักมากโอเคท่าที่2ครับ sit up นะครับ20ครั้ง sit up นี่มันจะต่างกับ plank ที่เราเคยทำนะครับ plank คือขึ้นมาแค่นี้แต่ sit up นะครับเปิดข้อศอกไป หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบขึ้นมา แบบนี้ใช้ลมหายใจออกด้วยนะครับ20ครั้ง4เซตนะครับเต็มตัวอีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปหายใจเข้า หายใจออกเริ่ม1 2เปิดศอกไปด้านข้างด้วย3 4 5ถ้าทำไม่ไหวโค้ชโฟนขอ15ครั้งก่อนนะครับ6 7หายใจเข้าออกเป็นจังหวะ8 9 10 11 12 13 14 15ให้ครบ20กัน16เพราะเราทำแค่4เซตเท่านั้นเอง17 18 19 20โอเคตอนซิทอัพอย่าใช้มือดึงท้ายทอยแบบนี้นะครับไม่งั้นเราจะปวดคอกล้ามเนื้อคอมากเกินไปโอเค lunges นะครับ แค่20ครั้งนะครับเราจะแบ่งซ้าย10ครั้ง ข้างขวา10ครั้งนะครับโอเค ยืนตรงก่อนนะครับก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าขึ้นสุดลงสุดขึ้นลงสุดขึ้นสุดแบบนี้1นะครับ10ครั้งต่อข้างมา ค่อยๆทำเตรียมตัว5 4ท่านี้ได้กล้ามขาด้านหน้าครับ3 2 1ไป1 2 3 4ขึ้นให้ลงให้ต่ำที่สุดขึ้นให้ขาเหยียดตรง5แต่อย่าขึ้นแรงเกินนะครับบาดเจ็บได้6 7 10ครั้งเองครับ8 9 และ 10 สลับข้างครับ อีก 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เป็นไงครับ 3 ท่าเสร็จเรียบร้อย ท่าสุดท้าย เป็นท่า V-sit นะครับผม เป็นท่าค้างตัวกลางอากาศนั่งแล้วยกขาขึ้นมาเป็นตัว V นะครับ เราจะทำ 45 วินาที โอเค แบบนี้ มือวางไว้ข้างหน้าขานะครับ หรือถ้าใครไม่ไหว วางข้อศอกลง ยกขาขึ้นแบบนี้ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ เข่าตั้งเข่ามา ยืดมือแบบนี้ ยืดอกขึ้นมา ถ้าเราโก่งตัวนะครับ ถ้าเรางออกนะครับ มันจะทำให้เราไม่ได้ใช้กล้ามท้องนะครับ มา 45 วินาที ตั้งเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มในอีก โอ้แป๊บหนึ่งนะครับ มาอีก 5 4 3 2 1 เริ่มครับ มือวางไว้ได้ ขอจะบอกทุกๆ 10 วินาทีนะครับ อีก 40 วินาทีครับ ถ้ามีเวลาแจ้งเตือนตรงนี้น่าจะเท่เนาะ <laughs> อีก 30 วินาทีครับ ถ้าไม่ไหววางลง แล้วก็ฮึบขึ้นใหม่แบบนี้ อีก 25 วิครับ หายใจตลอด อย่ากลั้นหายใจ หายใจ อีก 20 วิครับ 4 เซตเท่านั้นเอง 4 เซตเอง 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ยอดเยี่ยมครับ เราพัก 1 นาทีครับผม Water break ได้ตามสบายนะครับ โค้ชขอไปจิบน้ำดื่มนะครับ ตามคอนเซ็ปต์เดิม ระหว่างออกกำลังกายเราจะมีช่วงเวลาให้พักดื่มน้ำนะครับ พัก 1 นาทีนะครับสำหรับทุกคน ไม่ขี้โกง ไม่ขี้โกง โค้ชใช้นาฬิกาจับเวลาสำหรับการพัก นี่นะครับ ไม่ขี้โกง ถ้าเสียงดังกึ้งคือทุกคนต้องเริ่มทำท่าต่อไปก็คือท่า elbow plank นะครับเซตที่ 2 3 และ 4 เราทำแบบนี้เนาะทุกคนไหวใช่ไหม เยี่ยมครับผมไม่หนักเกินวันนี้แต่ว่าโฟกัสไปอย่างโฟกัส ให้เวลาทุกคนได้พักให้เวลาทุกคนได้ทำ ใครทำตามเก่งมากครับ อีก30วินาทีสำหรับการพัก เป็นไงบ้างครับทุกคนเข้าโปรแกรมวันนี้ ทั้งการกินและออกกำลังกายครบละ แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียว ทุกคนจะต้องใช้เวลา ให้เวลากับตัวเอง แล้วก็มีวินัยทุกวันนะครับ อย่ายอมแพ้ไปต่อนะครับผม โอเค อีก10วินาทีเราจะเริ่ม elbow plank ครับ มากลับมาที่บล็อกของตัวเอง เซตที่2ครับ หมดเวลาแล้วเราจะเริ่ม elbow plank ในอีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เริ่มครับ 1 นาทีนะครับสำหรับท่าแรกนี้ เก่งตัวไว้เชียร์กล้ามท้อง กล้ามขา กล้ามไหล่ กล้ามแขนนะครับ เหลืออีก45วินาที หายใจ หายใจ อีก35วินาที อีก30วินาที อีก25วินาที หายใจครับ หายใจ 20วินาทีครับ เหลืออยู่ใครไม่ไหววางเข่าลงก่อนแบบนี้ได้ แล้วก็นับต่อไป โอเค ใครขึ้นไหวขึ้นมา อีก15วิ10 9 จะหมดครับ 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เยี่ยมครับ ท่าที่2 ซิทอัพ 20 ครั้ง มา เตรียมตัวครับ อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป หายใจเข้าเปิดข้อศอก หายใจออกพุงแฟบขึ้นมา 1 2 พยายามเอาอกขึ้นมาก่อน 3 หลังจะได้ไม่โก่ง 4 เป็นท่าที่ถูกต้องด้วย 5 อย่าใช้มือดึงท้ายทอยแบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอา 6 แตะศีรษะไว้ 7 20 ครั้งเท่านั้นเองครับ ใครทำไม่ไหวผมขอ 12 ก่อนเลย 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 และ 20 เยี่ยม หลังเจ็ดครับ ข้างละ 10 ครั้ง อีก 10 9 8 7 6 5 ทีละข้างครับ 4 10 ครั้งเอง 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างครับ 10 ครั้งเหมือนกัน อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 วีซิตท่าสุดท้ายครับ มา 45 วินาที ใครทำไม่ไหวทำแบบโค้ชได้นะครับ โค้ชจะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แต่เอนไปข้างหลังอยู่ ถ้าแบบนี้มันก็สบายไป เราจะเริ่มในอีก 15 วินาทีครับ มา เตรียมตัวครับ นั่งลงไปบนเบาะของตัวเอง ใครไหวยกขามาแบบโค้ชได้ อีก 5 4 3 2 1 ไปครับผม งอเข่านิดนึงได้เพื่อให้ง่ายขึ้น ยืดอกไว้ เกร็งหน้าท้องไว้ ถ้าทำถูกมันไม่ยากครับท่านี้ อีก 30 วินาทีครับ จะครึ่งทางแล้วสำหรับออกกำลังกายวันนี้ 25 วิเหลืออยู่ ลดปลายเท้าลงได้นะครับ แต่ไม่แตะพื้น อีก 20 วิครับ เวลานานขึ้นเลยเนาะ 45 วินาที แต่ว่าโอ้โห รู้สึกนานเป็นปี อีก 14 วิ หายใจ หายใจ 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ยอดเยี่ยมครับ เราพัก 1 นาที นับเวลาพักก่อนนะครับ จะได้ไม่นานเกินไปและไม่เร็วเกินไป จิบน้ำได้นะครับ แบบโค้ชไม่มีปัญหาบนเรายิ่งจิบน้ำเรายิ่งมี performance การออกกำลังกายที่ดีขึ้น ไม่ใช่กินแบบกินจนอิ่มแบบนี้ไม่ใช่นะ สวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างเอ่ยออกกำลังกายโอเคไหมโค้ชชวนดูไม่ได้นะครับว่ามีใครอยู่มั่ง เดี๋ยวทางสตาฟดูให้ว่ามีใครเข้านั่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนโอเคใช่ไหมครับ เราอีก 40 วินาทีสำหรับการพัก เซตที่3และ4ไม่มีส่วนลดนะครับ เพราะว่าลดจาก เซตอื่นๆไปจาก5เซตเราเหลือลด4เซตแต่ความโหดของแต่ละท่ามันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ อีก20วินาทีครับขอดื่มน้ำอีกแป๊บ มา หมดเวลาพักแล้วครับ Elbow Plank 1นาทีครับ อีก10 9 8 7 6 5 4เตรียมตัวนะครับกลับมา3 2 1เริ่มครับ เก่งตัวไว้ก้นไม่โด่งแบบนี้ นะครับลงต่ำเพื่อให้เราออกแรงได้อย่างเต็มที่นะครับผม และพอเราลงต่ำใช่ไหมกล้ามเนื้อหลังเราได้ทำงานครับอีก50วิเหลืออยู่ อีก45วิ อีก40วิครับ หายใจหายใจห้ามกั้นหายใจนะครับไม่เอา อีก35โฟกัสครับอีก30วิครับ อีก25วิ อีก20ครับ อีก15วิครับ อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา โอ้โหโค้ชโฟนเห็นเข็มนาฬิกาใช่ไหม รู้สึกว่าเวลาเดินช้ามาก <laughs> ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับ1วินาทีรู้สึกเหมือน10นาทีเลยเนาะท่าที่2ครับท่าซิทอัพ ใครทำไม่ไหวผมขอ10ครั้งก่อนนะครับซิทอัพเพราะว่าบางคนไม่มีกล้ามท้องหรือกล้ามท้องยังไม่แข็งแรง <coughs> ขอให้ถึง10ก่อนนะ มาครับ ซิทอัพ20ครั้งเตรียมตัว อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7จะครบแล้ว 8 9และสุดท้าย 20โอเค ท่าที่3 lunges เราจะเริ่มในอีก 10 9ทีละข้างนะครับ 8 7 6 5 4 3 2 1ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับอีก 5 4 3 2 1ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20โอเค สุดท้ายครับ V-sit 45 วินาที มา เตรียมตัวครับใครทำไม่ไหววางเข่า แล้วเอนตัวไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับให้เหมือนตัว V ใครทำไหวยกขาขึ้นแบบโค้ชครับเราจะเริ่มในอีก15วินาทีครับ เหลือแค่เซตเดียวจบเซตนี้จบท่านี้เหลือแค่เซตเดียวเท่านั้นเองสู้ อย่าเพิ่งงอแงนะ <laughs> อยู่กับโค้ชก่อนนะอีก5 4 3 2 1ไปครับผม ใครไหวยกมาแบบนี้ได้ อีก40วินาทีครับ ยกแบบนี้ง่ายกว่านะสำหรับคน อย่ากำแบบนี้นะมันสบายเกิน อีก30วินาที เอามือวางไว้อย่างนี้รู้สึกยากกว่าพอมือยกขึ้นมาง่ายกว่าอีก25ครับ อีก20อีก15ครับ อีก10ครับ9 8 7 6 5 4 3เท้าไม่ติดพื้นนะครับ2 1หมดเวลา เยี่ยม พัก1นาทีครับ จิบน้ำก่อนนะครับพักดื่มน้ำได้ทุกช่วงนะครับ ทุกช่วงที่โค้ชให้พักก็คือจิบน้ำได้เลย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนโอเคอยู่ไหม ไหวอยู่นะสู้นะครับ เซตสุดท้ายแล้ว ใครพร้อมแล้วกลับมาที่บอกของตัวเองนะครับเซตสุดท้ายเราลุยไปด้วยกันนะครับผม ถ้าใครพร้อมแล้วกลับมาครับ เราจะ elbow plank ก่อน มาอีก 8 7 6 5 4 3 2 1 elbow plank ครับ เดี๋ยวโค้ชแจ้งเวลานะครับ จะบอกทีละ10วินะครับ อีก50วินาที อีก40วินาทีครับ อีก35วิ อีก30วิ สู้ อีก25วิ อีก20วิครับ อีก15อีก10วิครับ 9 8จะหมดแล้วท่านี้ 6 5 4 3 2 1 โอเค complete นะครับ sit up 20 ครั้งครับ มา โอ้ย พักอีก10 9 8 7 6 5 4 3 มือแตะศีรษะไว้หรือไว้ตรงหน้าอก หรือถ้าใครไม่ไหวทำ crunch ก็พอนะครับ15 ครั้ง เราจะทำ sit up 20 ครั้งนะ2 1 หายใจเข้าท้องป่อง เปิดศอกไปด้านข้าง หายใจออกท้องแฟบขึ้นยกตัวขึ้นมา 1 2 3 4 ยืดอกขึ้นมาก่อน 5 6 7 8 9 10 อีกครึ่งทาง 1 2 3 4 5 อีกแค่5ครั้งครับ 6 7 8 9 และสุดท้าย 20 มาท่าที่3 leg lunges ข้างละ10 ครั้ง เราจะเริ่มในอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างครับ อีก 5 4 3 2 1 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตบมือให้ตัวเองเอายังเหลืออีกท่าหนึ่งโค้ชโฟนขี้เกียจ <laughs> นักเรียนคิดว่าส่วนใหญ่โค้ชโฟนขี้เกียจแล้วเมื่อยแล้วสิ ถูกต้องครับเมื่อยแล้วเหมือนกันแต่ว่า เรามาตั้งเงี้ยแล้วจะหมดแล้วเหลืออีกท่าเดียวเท่านั้นเองทำให้ครบทำให้ครบโค้ชโฟนทำให้ครบทุกคน โค้ชโฟนไม่หนีโค้ชโฟนไม่หนีจับเวลาก่อน มา เราจะเริ่มในอีก5 4 3 V-sit ครับ2 1ไป โค้ชยกมือขึ้นนะโค้ชรู้สึกง่ายกว่า อีก35วินาทีครับ ใครไม่ไหว วางเท้าลงแบบนี้แล้วยืดตัวไปด้านหลังใครไหวยกมือขึ้นมา อีก25วิ อีก20วิ อีก15ถ้ายิ่งยืดขายิ่งยากนะครับ อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค โห เหนื่อยมาก มายืดกันครับทุกคน อยู่ในท่า counter pose แบบนี้ แอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดานหายใจเข้า หายใจออกคู่ตัว หายใจเข้าแอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคู่ตัว หายใจเข้าแอนอกแอนก้นมองขึ้นสู่เพดาน หายใจออกคู่ตัว โอเคเดินมือไปข้างหน้าแบบนี้เท้าอยู่ที่เดิมครับอันนี้ยืดแผ่นหลัง5 4 3 2 1โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม จบเรียบร้อยวันนี้ออกกำลังกายสนุกมากขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะครับแล้วเราเจอกันใหม่วันพุธ Leg Day สนุกแน่นอนและได้ออกกำลังกายแน่นอนสวัสดีครับ บ๊ายบาย